วันนี้ฮะสวัสดีครับเอาพระออกมาเช็คสี่ถุงกว่าครับมีพระสมเด็จดุลองคหนึง่งพระสมเด็จดุลองคหนึง่งฮะเช็คยากยากนะพระที่เชื่อยากนิดหนึ่งเป็นพระสมเด็จบางหลวงพ่อเป็นบางหลวพ่อแต่ว่า แต่ว่าจากุลจ่ากกูว่าเป็นกุเก่าหรือกูใหม่แต่ใจเนี่ยใจดูพิมพ์ทรงแล้วเนี่ยพิมพ์ทรงแล้วเนี่ยแล้วก็การตัดแล้วก็จะมีคราบกุเป็นพระที่ออคราบกุมีเยอะไงเป็นพระที่พระดูยากหน่อยหนึ่งเป็นคราบกุมีเยอะแล้วก็เป็นพระสมเด็จบางองมพมกุลเก่านะให้ผมสันนิฐานกุลเก่าแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเราจะดูให้ดีๆไงกุเป็นพระสมเด็จบางองค์กุเก่าที่อ่ะ คร <Basil> ับก mm ูเนี่ยครับกูมีเยอะครับกูน้อยไงเนี่ยครับกูมีเยอะแล้วก็เราจะดูจะดูแล้วก็สงสัยลังเลว่าเอ้จะเป็นกูเก่าหรือกูใหม่แต่ใจอะใจเนตามตามที่ที่จับที่ได้จับที่อะไรมาจมเด็บางผมที่ผมาเยอะเยอะมากเพราะว่าผมเป็นคนเก็บพราเนี่ยการตัดนะการตัดเนี่ยจะตัดอย่างนี้ ตัดเฉียงนี้มุมนี้จะแหลมมุมนี้ก็จะแหลมสองมุมพระจะออกเป็นข้อหลมตัดคือระวางเนี่ยพระจะแหลมนี้ก็จะเป็นข้อหลมตัดนะครับกูจะมีแต่ด้านข้างด้านข้างด้านข้างนี้แล้วก็ด้านบนแล้วก็ด้านหลังมือเพียนนี้แค่นั้นเองเป็นครับกูที่อ่ไม่เยอะครับกูไม่เยอะเราก็สงใจ,จใจเป็นบางพวกเก่าแล้วล่วนะแต่ว่า จะดูให้มันดีๆไงเพราะว่ากลัวกลัวว่าจะมีจะจะมีจะมีพระเกจิหลวงปู่อีกขั้นหนึ่งที่ทําพระล้อไงล้อวัดละค้างวัดบางปูวัดเกศหลวงปู่ปูอ่ะทำได้หลวงปู่ปูอ่ะกลัวว่ากลัวกลัวว่าที่พระสมเด็จหลวงปู่ปูทําอ่ะจะเหมือนไงเพราะเพราะหลวงปู่ปูเล่นไม่ได้พระแก่พระของหลวงปู่น่เล่นไม่ได้ เพราะว่าเหมือนไงเหมือนว่าละครางมากเหมือนมากอะ่ะถ้าไม่ดูให้ดีจะจําสับสนเลยเพราะว่าผมได้รูปภูพูวัดอินครับกับของต้นฉบับของแท้เนี่ยหาองนี้ดูยากองนี้จะดูยากเพราะว่าคราบปูน้อยใชไเวลาถ้าคราบปกเยอะเนี่ยดูได้เออคราบปกเยอะๆก็มีผมเลื่อมอะ่ะผมเลื่อมให้ดูเดี๋ยววันหลังก่อนนะ